สวัสดีครับ สวัสดี FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านครับ ขอแสดงความยินดีครับกับ FC นะครับหลังจากรัฐบาลประกาศผลเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคผู้หมานครับส่งท้ายปี ครับสำหรับผู้บ่โชคบ่หมานนะครับก็บ่เป็นหยังนะครับ เฮาก็ให้กำลังใจกันต่อไปนะครับ วันที่ 30นะครับเฮามาลุ้นกันต่อนะครับเดือนธันวาแนวทางรัฐบาล ประกาศผล3รอบนะครับ ครับหลังรัฐบาลประกาศผลเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้ทางแอดวิไลครับ ได้เดินทางมา อยู่ที่วัดปูหาเก่าซีนะครับ เพื่อมาแสดงความยินดีกับ FC ปูหาเก่าซี นะครับผู้ใดโชคผู้ใดหมานกับปูนะครับ ให้คอมเมนต์มาบอกแน่เด้อครับ FC ผู้ใดโชคใดหมานแน่ ปูก็สิได้มีกำลังแรงใจคิดค้นแนวทางฝากตอน FC ทางช่องกัน เอาครับมื้อนี้ ครับหลังรัฐบาลประกาศผลนะครับทางแอดวิไลครับสิมา สรุปนะครับแนวทางตัวเลข บ่ว่าสิเป็นเลขชุดที่เข่านะครับแล้วก็เลขวิ่งมีเสี้ยนในแน่ที่เข่านะครับ สิเอามาสรุปให้ FC คุณพ่อคุณแม่ ได้ติดตามเป็นแนวทาง นะครับเพื่อไปทางงวดหน้านะครับเฮาสิได้ตามเป็นแนวทางนะครับ ครับสำหรับ สำนักแรกเข้ามาเบิ่งกันเลยก็คือปูหาเก้าซีนะครับ บนอย่างเดียวนะครับ เลขติดนะครับ5 6 7นะครับ ก็ถือว่าคือปูเบานะครับมาครบบน 5 7 2 ที่ปูเด่นนะครับก็ระวังหา7สิกอดข้อกันมาแล้วก็ปูกัด เด่นไปที่หา7กอดข้อกันมาอีหลีนะครับนี่คือ สำนักแรกครับหา7ตรงๆ ปูหาเก้าซี บ่ว่าสิเป็นเลขติดนะครับ แล้วก็มาครบบนมาให้เห็น นะครับ สำนักที่ 2 ต่อไปนะครับ FC ไปเร็วจักหน่อยนะครับ สำนักที่2นะครับก็คือ ปูสุ่มเงียบนะครับเลขวิ่งเงินล้านนะครับ วิ่ง เด่นไปที่ 5 เม็ดเดียวนะครับการสรุปแล้วแนวทางของปูสุมเงียบกับบนล่าง สรุปแล้วเลขวิ่งเงินล้านของปูสุมเงียบครับมาบนมาล่างครับ57ตัวเน้นนะครับ FC ที่ได้เบิ่งคลิปนี้คือคลิปสรุปของปูสุมเงียบ เลขดับของปู่ครับ เอาอยู่นะครับนี่ แคปหน้าจอไว้พิจารณาเป็นหลักฐาน และก็อ้างอิงเพื่อ เขาสิได้ติดตามครับเลขวิ่งเงินล้านของปูสุมเงียบงวดนี้ฟัน 5 เม็ดเดียวมาบนมาล่างนะครับ รออีกวันที่ 30ติดตามกัน นะครับ ต่อมาครับบนอย่างเดียวครับ 3 ตัวมา 2 ตัวบน ของคุณพ่อศรีเทพเมืองเพชรบูรณ์ ปรากฏว่าครับ FC บนก็มานะครับ57ล่างก็ไป58นี่ครับแนวทางตัวเลขของคุณพ่อเซียนศรีเทพ เมืองเพชรบูรณ์ครับ3ตัวมา2ตัวบน มาอีหลีครับ57แล้วก็ลงไปล่างอีก58นะครับ นี่เป็น แนวทางตัวเลขของ คุณพ่อเซียนศรีเทพเมืองเพชรบูรณ์ครับน่าติดตามอีกสำนักหนึ่งนะครับตอนนี้ทางแอดวิไลมาสรุปอยู่ ที่วัด ปูหาเกาซีเด้อครับขออภัยนะครับล่ม ครับต่อไปนะครับเป็นสำนักของ เจนางสามล้านครับด่วนเสาวันหวยออกนะครับ แนวทางของเจนางครับเป็นบนล่างนะครับสุดสรุป785แนวทางมา58นะครับ นี่ครับแล้วก็75ถ้าเฮาวิ่นกันเอาอยู่3ตัวนี่ แตกบนล่างเลยนะครับสำหรับเจนาง3ล้านนะครับ16ให้มาชุดเดียวครับ785ถ้า FC ตัดเลนนะครับก็สิได้ทั้งบนทั้งล่างเลย นะครับนี่ครับ มามือเสาร์นี่นะครับทางแอดวิไลก็ได้ปล่อยคลิปไป ให้มาเม็ดเดียวครับสายด่วนเจนางนะครับ <coughs> ขออภัยนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงครับ ผ่านไปนะครับเจนาง3ล้านนะครับ ต่อมาครับแม่น แนวทางของปู่578ครับปู่578บนวิ่ง7เม็ดเดียวนะครับ7มานะครับ แล้วแนวทางน่าเสียดายครับมาตกกลับนะครับ7557นะครับก็ถือว่ามาอยู่นะครับ FC เพราะว่าแนวทางของปู578เพิ่นเด่นมา2คู่แค่นั้นครับ74 75ถ้า FC ผู้ใดกลับ ก็สิโศกสีหมานน้ำปูนะครับเพราะว่า7วิ่งเม็ดเดียวมาเต็มๆน่าติดตามอีกสำนักหนึ่งนะครับสำหรับปู่578นะครับเอามาสรุปให้ FC ได้เบิ่งได้ชมกัน นี่ครับเป็นสำนักที่ เข่านะครับเดี๋ยวทางแอดวิไลสีเอา เลขวิ่งนะครับสำนักที่เลขวิ่งเข่านะครับ FC เลขวิ่งเข่า ไปเร็วๆจักหน่อยนะครับ FC เลขวิ่งนะครับสำหรับเลขวิ่งสิไปเร็วจักหน่อย เซียนพิษณุโลกครับวิ่งบนล่าง6กับ7นะครับกับ7มานะครับ แนวทางน่าเสียดายนะครับมี6 7นะครับมีนะครับ7 6นี่ครับเอาสำนักที่เลขวิ่งเขานะครับเพียงเซียนพิษณุโลกนะครับ ต่อมาครับ เลขวิ่งเงินล้านของ JO นะครับ วิ่งบนล่าง 4 กับ 5 กับหามานะครับ มาล่างนะครับ นี่คือสรุปต่อด้วยเลขวิ่งนะครับ ให้เราได้ติดตามกันไป สายเจ้ามืองวดนี้นะครับ ประกบคู่หลุดนะครับ งวดที่ผ่านมาแตกนะครับสำหรับสายเจ้ามือนะครับ งวดนี้วิ่งบน 7 กับ 2 ครับ วิ่งบนล่าง 7 กับ 2 ครับแนวทางวิ่งเลขวิ่งมานะครับ 7 นะครับก็ถือว่ามาอยู่สำหรับเลขวิ่ง อันนี้สรุปเลขวิ่งให้เบิงอันนี้ก็เป็นปูหา78นะครับวิ่ง 7 เม็ดเดียวนะครับนะครับต่อมาครับปู 38 นะครับมี 17 นะครับคือหลัก 17 นะครับ หลัก153นะครับก็ถือว่าเลขวิ่งปูก็ถือว่ามานะครับ FC ปู 38 กับนาติดตามอีกคือกันรอคอยกันต่อไปนะครับ ครับเซียนแก่นนะครับเซียนแก่นมีเบิร์ด FC ครับ752 762 ครับ เลขวิ่งของเพิ่นครับ FC 5 กับ 6 บนล่าง ก็ถือว่ายังมากนะครับเลขของเพิ่น5ดับ 1 บนล่างเพิ่นเคยเว้านะครับ1บ่เกิดบ่ว่าอยู่บนอยู่ล่างนะครับ ดับอีหลีเซียนแก่นน่าติดตามครับมาสรุปให้กัน ได้เบิ่งได้ชมกัน เลขวิ่งเซียนแก่นก็มานะครับต่อมาเซียนระยองครับเซียนระยอง วิ่งบน 7 กับ 8วิ่งบน 7 กับ 8 วิ่งล่าง 2 ก็ถือว่าบนเพิ่นมานะครับ 7 มาเต็มๆ 8 ลงมาล่างนะครับครับนี่เป็นสรุปเลขวิ่งกันต่อไปครับเร็วจังหน่อย ต่อมาเป็นอหนองปือครับนี่ครับคลิปเดียวนะครับ นี่คือทางแอดวิไลได้เว้าบางสำนักเพิ่นสิปล่อยมาคลิปเดียวนะครับอหนองปือบนล่างนะครับแนวทางเป็นบนล่าง สรุปแล้วเลขวิ่งของอาจารย์หนองปือนะครับ มาทั้งบนทั้งล่างครับ 7 กับ 8 นะครับ7 กับ 8 ครับน่าเสียดาย 87 นะครับนี่ครับให้ติดตามกันเลยครับทางแอดวิไลเคยเว้านะครับสำหรับเลขวิ่งสำนักใดแม่นๆ จับใส่กันได้อน้องปือนะครับ 7 กับ 8 แนวทางบนล่างครับมาบนมาล่างสำหรับเลขวิ่ง แต่ประกบคู่หลุดนะครับน่าติดตามอีกสำนักหนึ่งครับสำหรับอน้องปือนะครับ ปูซุ่มเงียบนะครับนี่ครับแนวทางของปูตัวนี้เป็นคลิปแรกวิ่งนะครับเลขวิ่งของเพิ่นมาล้านเปอร์เซ็นต์มาอีหลีครับ 5 เด่นไปที่ 5 เม็ดเดียว นี่คือเป็นคลิปแรกคลิปแตกก็คือได้รับชมกันไปแล้ว เซียนเอเฮนะครับที่ไปติดตามครั้งแรกนะครับเป็นเปิดตัวครั้งแรกของคุณพ่อเซียนเอเฮ มาครบบนลางของคุณพ่อ นี่ครับ เสียดายครับ FC 57นะครับอยู่ล่างนะครับนะติดตามคือกันสำหรับมาครบของคุณพ่อนะครับ เป็นครบบนล่างนะครับของคุณพ่อเซียนเอเฮ57อยู่ล่างครับน่าเสียดายแต่ว่าถ้า FC ผู้ใด บนล่างก็คือสีโศกสีมันกันนะครับน่าติดตามกันต่อ สำหรับคุณพ่อเซียนเอเฮ ครับเลขดับปูซุ่มเงียบนะครับเอาอยู่ นะครับเนี่ย สำหรับเลขดับนะครับปูซุ่มเงียบ นะครับ สูตรไม่น่าลงทุนนะครับอยู่นะครับ ติดตามกันต่อไปนะครับ ต่อมาครับแนวทางของพ่อทองน่าเสียดายครับ FC เลขวิ่งนะครับเป็นบนล่างครับมาทั้งบนทั้งล่าง และก็เด่นหาอีกตั้งหากนะครับ FC นี่ครับ วิ่งบนล่าง7กับ8 8กับ7เด่นที่5โอ้ จับคู่ผาดนะครับ FC นี่ครับ จับคู่ถือว่าหลุดไปนะครับ น่าเสียดายครับติดตามกันต่อครับสำหรับเลขวิ่ง ของพ่อทองเฮา นะครับ จับคู่ก็ถือว่าพลาดไปนะครับมา8กับ7มาบนล่างนะครับสำหรับเลขวิ่งพ่อทองนะครับ ป้าม่อนงวดนี้ก็ถือว่า หลุดคือกันนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ ประกบคู่ของป้าม่อนเข่างวดนี้ มาตั้งแต่เลขวิ่งนะครับ FC บนล่างนะครับวิ่งบนล่าง6กับ8ก็ยังดีว่า8ยังมานะครับมาล่างนะครับFC น่าเสียดาย นะครับแนวทาง8558กับมาล่างเป็นตัวกลับนี่เนาะปูนี่แม่นบ่
ตัวกลับ
ครับเป็นตัวกลับนะครับ FC วิ่งบนล่าง
ว่าตรงตรงตัว85
85ตัวตรงปูเข้าบ่ได้แท้ฮะทั้งแอดวีไลกับหลวงนี่ปู ตอนนี้นั่งสรุปอยู่กับปู94นะครับนั่งสรุป ตัวตรงครับปู สับสนเนาะมาได้แท้ ป้าม่นนี่เข้านะครับเข้าล่าง นะครับ FC เดี๋ยววงให้ป้าม่นนะครับ เข้าตัวตรงคือ85แล้วก็เลขวิ่งป้าม่นครับมา ล่าง ป้าม่นถือว่าเข้า ครับ FC ครับเข่าป้าม่นมาได้แท้ทั้งแอดวิไลเช็ค บละเอียดเพราะว่าหลายเป็นปึกเลยนะครับหลายสำนัก ป้าม่นนี่เข่าครับเข่า วิ่งเข่า แนวทางกับเข่า85เพราะว่าแนวทางป้าม่นเป็นบนรางอยู่แล้วนะครับเข่า ต้องขออภัยนะครับเพราะว่าเช็คบละเอียด ครับตอนนี้ทางแอดวิไลก็นั่งสรุปนะครับมา พูดคุยกับปูมาเล่นน้ำปูแล้วก็มาถามว่าสิเอาต่องวดปูก็เลยว่ายังบ่แล้วบ่ปู
บ่อื่นบ่ล่ะมันก็เฮ็ดไว้เฮ็ดมันสิบวกเลขผิด
โอ้อย่างคำนวณผิดกะแนวทางกับพึ่งรัฐบาลก็เพิ่งประกาศไปเนาะปู
มันน่ะ มื้ออื่น ให้มื้อแลงคำนวณก่อน
โอ้ครับ
ให้เฮ็ดไปคัดก่อน
รอนะครับเพราะว่าแนวทางของปูหาเก้าซีนี่ แตกตรงๆถึกตัวนิ่นกันเลยนะครับ ถึกตัวนิ่นกัน
โอ้ย
ให้ปูคำนวณก่อนนะครับตอนแรกนะครับเอา คลิปสรุปนี่นะครับกับให้ FC
เข้าเต็มๆอีกแล้ว
ครับให้ FC ครับอยู่ดีมีแห้งสุกๆมันๆกันสำหรับปูบ่โชคบ่หมานก็บ่เป็นหยัง
เบิ่งบ่ อยากเบิ่งกัน
เอามาเบิ่งกันนะปูให้ FC เบิ่งรูปปิดท้าย
บ่ตำราอันเลข ล็อกจำปีพาไปเที่ยวไปเบิ่ง
เอาเดี๋ยวสิขาดขยายอันล็อกที่ปูอ่านมันบ่ปูนี่อ่ะ โอ
มันสิ้สิ้นปีแล้ว
เห็นกันบ่
มันพลาดอยู่สองงวด
นี่เลยปู
เออ
เนาะ
เฮ้
โอ้ราคา757เข่าอีหลีนี่ครับ FC อันนี้ล็อกประจำปีมาปู
ล็อกประจำปี
ครับเอานี่ปูออกให้เบิ่งนะครับมาครับ57ตรงๆกันล็อกประจำปีของปู594นะครับนี่ หลังจากรัฐบาลนะครับประกาศผลทางแอดวิไลมาสรุปสำนักที่เข่าแล้วก็เลขวิ่งที่เข่า
อืม
เฮาสิได้เป็นบรรทัดฐาน เบิ่งชมไปในรอบหน้า ขอแสดงความยินดีกับ FC ที่โชคที่มานอีกครั้งหนึ่ง สำหรับผู้บ่โชคบ่หมานครับบ่เป็นหยัง นะครับโอกาสหน้า
เดี๋ยวโซกคือเก่า
โชคคือเก่าเนาะปูวันที่ 30เนาะ
โซกโซก โซก
ให้ติดตามปูหาเก้าซีนำนะครับ FC เพราะว่าแนวทางของปูหาเก้าซีเดินดีมาหลายงวดติดแล้ว
ถ้าเลขหลัก เดินเฮานี่สามตัวนี่บ่หลุดมันก็สิบ่หลุด
ครับนะ
มันก็สิหลุดยาก
ครับเอา F ลืมบอกนะครับ FC สำหรับ FC ปูหาเก้าซีผู้ใดโชคผู้ใดมานำปูคอมเมนต์มาในเด้อครับในคลิปเด้อนะครับสุดท้ายนี้ให้ FC ทางช่องอยู่ดีมีแห้ง สุขๆมันๆ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ